สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 30 มกราคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมาตามแนวทางปู่ 38 ให้ FC ทางช่องครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามได้เด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ 30 แล้วพรุ่งนี้ 31 แล้วก็วันที่ 1 นะครับ อีกประมาณ 2-3 มื้อเลขออกแล้วครับผมเนาะมาตามปู่ 38 โค้งสุดท้ายให้ FC ทางช่องนะครับ ไหนปู
6116ตัว
ยังกับปู
6116ล่างอย่างเดียว
แม่นบ่
แมนคักปานนั้น
รับกินซะบ่ปูนี่ <laughs> รับกินปู6116นี่
โอ้แน่นอน
ครับผม
หนึ่งแน่นอนวะ
หนึ่งดิปู
โอ้ยคัก
แม่นบ่ปูหนึ่งปู
โอ้ยคักปานนั้น
แล้วปู
1661
ขอเลขวิ่งตัวเดียวตัวเดียวนี่
หนึ่งตัวเดียว
หนึ่งตัวเดียว
แม่น
ล่าง
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวหนึ่งครับผม
เห็นบ่ให้สองหนึ่งกับสอง
ครับผมเมื่อกี้ที่สอง
โอ้สอง หนึ่งตัวเดียวมา
แม่นบ่ปู
6116ไผบ่ซื้อบ่ได้เงิน
แม่นบ่ ไผบ่ซื้อได้เงินที่ปู
ไผบ่ซื้อบ่
1661ตัวเดียวเลย
แม่นมีเท่านี้
อ๋อปูมั่นใจแห้งเลยครับผมเนาะ
เดี๋ยวเสียว่าล้านอีกเถอะเว้ย
1661ที่ครับ
โอ้ย ส่งแต่หนึ่งจ้ะ
แม่นบ่ปู
หลายหลายส่วนหนึ่งหลายหลายสูตร
ผมว่าจะยักไปใส่เก้าหาได้บ่ปู
ฮะ
ยักไปใส่เก้าหาได้บ่
โอ้ยบ่มี
<laughs> ยักไปใส่เก้าหานะ
บ่มีบ่มี
เว้าหยอกปูครับผมเนาะ แล้วปูมึงในตำราปูน่ะตำราดีๆนะ ครับผม
ทำได้ดี
ตำราดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับผมเนาะ มันตามแนวทางปู 38 โค้งสุดท้ายให้ FC ทางช่องครับ วันนี้ 30 แล้วพรุ่งนี้ 31 แล้วก็วันที่ 1 นะครับ
นี่เรียกสูตร
ใช้ปู
ถึก สูตรถึกดีนี่
แม่นบ่ปู
หนึ่งกับสอง
ใส่สูตรถึกดี
นี่
ใส่ปูถึกดีบ่
โอ้ยพุ่งว่า บ่มีนี่บ่ถึกซ้ำ
อ๋อ
ถ้าบ่ถือติดหนึ่งกับสองก็บ่ถืออีก
ครับผม
หาใส่เลยหนึ่งปูหลายสูตรหลายสูตรเลยใส่หนึ่ง
หนึ่งติปู
แม่นละล่างอย่างเดียวหนึ่ง
ใส่ปู ยังปูนี่8238อ๋อ แสนบวก10ล่างบวก8คงที่
นั่นแหละ
ครับผม ยังปูนี่863
อันนี้บ่ถือลูกเท่าถือแล้วเท่าเอาแบบนี้
1กับ2ติปูนี่ปู
โอ้ยแน่นอน
1กับ2ล่าง
นั่นแหละ
อ๋อครับผม โค้งสุดท้ายมาตามปู่38ให้ FC ทางช่องนะครับ แล้วปู บนพูดนี่ปู
บน
บน
สูตรหนึ่งได้ที่ไข่สูตรหนึ่งได้หนึ่ง
มันบ่ปู
แม่นอ่ะหลักหน่วยมันบน
อีกสูตรหนึ่งเด่น4 อีกสูตรหนึ่งเด่น 1ครับผม
สูตรหนึ่งได้หนึ่งแม่นอ่ะ
มาตามแนวทางให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ อากาศตอนนี้ก็ถือว่าอากาศดีครับผมวันนี้ไม่หนาวนะครับวันที่30ครับ อากาศเย็นสบายครับผมเนาะ แล้วปู อย่าลืมซื้อที่ปูด้วยวันนี้ ของผมเด้อบน03ล่าง95คือปู <laughs> สำหรับใครชอบเม็ดเดียวครับผมเนาะบน03ล่าง95ไปเลยครับงวดนี้ ใส่ปูใส่ บนของปู นี่ครับ กำลัง หาตำราครับเนาะ ตำราพารวย
ตำราหลักหน่วยแล้วมันถือดี
ยังก็ปู
ตำราละบนว่าหลักหน่วยมันถือดี
มันว่าปู
โอ้ยจะได้ผลมาเบิ่งยัง
หลัก หน่วยบนติปู
พี่
ใส่ปูหลักหน่วยบนคือถึกดีถึกแดดถึกดีแท้
นี่ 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 หลักหน่วยบน
หลักหน่วยบน งวดที่แล้ว
พี่
ใส่ปูงวดที่แล้ว
นี่
ใส่หน่วยบน
หลักหน่วยบน
นี่บ่หน่วยบ่
พี่
นี่บ่
นี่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 
หลักหน่วยนี่หลัก 10
5 8 9
589งวดที่แล้วมาที่ 9 งวดนี้812เด้อปู
เอ้ยนี่เด็ก นี่เห็นบ้านนี่ศูนย์เก่า
หลักหน่วยบน
พี่หอดพี่แหละพี่แต่พี่มา
อ๋อ
งวดดินี่นี่
หลักหน่วยบน
ออกน้ำกันก็ออกนี่นะนี่มันออกศูนย์เก่าเห็นบ่
ครับผม
09 81
ครับผมปู หลักหน่วยบนที่ปู
เออ
อ๋องวดนี้
พี่
812งวดที่แล้วก็5 589ออก 79 690ออก09
นี่ไรโอไรโอ โอ้
367ออก 63
พี่แต่พี่
367ออก43อ๋อหลักหน่วยบนครับผมเนาะ
นี่แต่พี่มา
นั่นบ่ปู
โอ้พี่
ที่แม่นที่ปูนี่ปู หลักหน่วยบนงวดนี้812ที่ปู
นั่นเดี๋ยวออกน้ำกันออกขึ้นบน09 90
ครับผม812หลักหน่วยบน
นี่มาหันเก่า
ของปู่38นะครับ812ที่ปู
นั่นหลักหน่วยมัน
หลักหน่วยบน 812
หาใช้รอด ปูมักหนึ่งแล้วนี่ตัวนี้
ฮะ
ปูมักหนึ่งมันส้นหนึ่งหลายสูตรอยู่
ส่วนหนึ่งที่ปู
แม่นแหละ หลักหน่วยบนส้นหนึ่งหวน
อ๋อนี่ครับผม หลักหน่วยบนนะครับนี่ครับ
พี่
นั่นบ่ปูพี่บ่จะพี่บ่มา
พี่ พี่
ป้าขึ้นยาวเดี๋ยวปู
โอ้ยช่วยจังหวะเนาะ
หลักหน่วยบน นี่ครับ FC ทางช่อง 589 ออก 79 690 ออก 09 367 ออก 63 367 ออก 43 โอ้หลักหน่วยบนครับผม
พี่จะพี่เป็นยังไงบาท
มันมาปู แม่นแท้ปูหลักหน่วยบนปู
81
ฮะ
81 81ไว้
มันมาปู
ถ้ามาเก่าก็ใช้เก่าหนึ่งหลอดไปมัก
ครับผม 8191เตปู
นั่นแหละก็มาเก่าใช้เก่าหนึ่งหลอด
อ๋อ มักศูนย์เนี่ยปู
มักศูนย์ก็ใช้ทุนหนึ่ง
01 <laughs>
ศูนย์ศูนย์หนึ่งมาได้สี่หลักหน่วย
ฮะ
ศูนย์กับศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งเท่านั้น
อ๋อ04 01เท่านั้น
เท่านั้นแหละกันมักศูนย์
มักศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง
อันนี้หลักหน่วยเนาะอันนี้ 01 04ก็เลยครับผมเนาะ
นั่นแหละ
นี่ได้ปู02เลยเนี่ยเรียกว่า02
เอาคันมักว่า พวกมักใช้ตัวนี้
<laughs> เอาศูนย์ใส่นะปูเนาะ
มัน
เอาศูนย์หลักสิบใส่เป็น08 01 02ได้ 3คู่
นั่นแหละ นั่นแหละเท่านั้น
ครับผม ได้3คู่
บ่ผิดหรอก
นั่นบ่ปู
โอ้แต่เบิ่งเมียงนี่ แต่เบิ่ง
เอาจะเขียนให้ FC ทางช่องผมเนาะ เดี๋ยวมาครับ งวดนี้ปู่38โค้งสุดท้ายนะครับ ปู่38โค้งสุดท้าย
เขียนรถใส่รถ
บน หน่วยบนที่ปู หน่วยบน เดินดี ครับผมอันนี้บนนะครับ ล่าง ปูยังกับปูหน่วยบน812บ่
แม่น812
แล้วปูเขายังวนแล้วปูเขายังวนแล้ว
ฮะ โอ้หลักมี10กว่างวดละ
ฮะ
มี10กว่างวดละ
อ๋อครับผมปูมาครับผมเนาะหลักหน่วยบนครับเข้ามา20กว่างวดแล้วครับผมนี่ครับงวดนี้812นะครับหลักหน่วยบนของปู่38นะครับผม แล้วปู ล่างนี่ปู จับคู่เนี่ย
ล่าง 1661
ล่างเด่นหนึ่งกับปู
แม่นเอ็น
1661กลับบ่ปู กลับผมบ่
กระผมเลยทุกคุณมันส้นกัน1661เท่านั้น
1661กลับปู เอาคู่เดียวปูนี่เอาคู่เดียวบ่
ฮะ เท่านั้นเดี๋ยว
พ่อบ่คู่เดียวพ่อบ่
โอ้พ่อ
งั้นบ่ก็จะมัน
ผู้มั่นใจไปนั่นแหละ
งั้นบ่ครับผม
ห่วย ยังบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์
ปาครับผมปูวาครับผมเนาะ มั่นใจตัวเดียวล่างโค้งสุดท้ายครับ6116ครับ แล้วปู บนปุ่มนี่ปู
บนกับ81 84ซั่นน่ะ
ฮะ
81กับ84เด้อ
เอาอันนี้คู่ซีปูนี่
บ่มีตัวนี้บ่มี
81
81กับ84มันส้นสูตรหนึ่งมันหลักหน่วยได้4
อ๋ออีกสูตรหนึ่งรางวัลเดือซี
หลักร้อยหลักร้อย0กับ2
84 ร้อยสิปู
แม่นน่ะร้อย
หลักร้อย0กับ2
0กับ2
ร้อย
โอ้ถืออยู่เป็นเด้อหลักร้อย
0กับ2ครับ
บางหันเจ็ดกับหก
ปู เน้นนี่บ่ปู81บ่
เป็น81หั่นน่ะโอ้มัก81
เน้นที่81นะครับผมเนาะอีกสูตรหนึ่งครับผมปูว่าได้4ครับผมเนาะหลักหน่วยอีกสูตรหนึ่งได้4นะครับนี่ครับ ลงวันที่/2/68นะครับ นี่ครับผมเนาะของปู่38โค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้าย หลักหน่วยล่าง812ครับผมเนาะปูว่าเขามาแล้วครับผม20กว่างวดนะครับ บนครับแล้วปู บนวิ่งยังปูนี่วิ่งยัง วิ่ง8บ่
ปูมัก8นี่แหล้ว
บนเด่นที่8นี่ครับ หลักหน่วยบน812ครับผมเนาะ บนเด่นที่8ครับ8184นะครับอีกสูตรหนึ่งหลักหน่วยบนนะครับได้4ตัวเดียวนะครับปู่ก็เลยนำมาใส่84นะครับผมเนาะหลักร้อย0กับ2ครับ ล่างเด่นที่1ครับ6116เม็ดเดียวนะครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ